ผู้ใดบ่เข้ามาก็ให้ดูย้อนหลังให้ยายนง ยายนงก็สิได้ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ทุกคน ได้แล้วเด้กับข้าวมื้อ สำหรับมื้อนี้ อากาศมันฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าว ว่าสิไปถ่ายเข้าสวนป่าก็บ่ไปอีก ก็เลยต้นพริก ต้นบักยม ใบมะกรูด ดอกงามเด้ ถ่ายบริเวณหน้าบ้านให้เบิ่ง เรื่อยๆ โดยมากก็อยากใส่เสียงเพลงเก่งคนนะ มันบ่จำเป็นก็อย่าให้ดูย้อนหลังให้เด้อ ดูย้อนหลังให้ยายนงเด้ ขอบคุณหลายๆ ดูแลให้มันนั่น เขาลุบเขาหลอย ทำความสะอาด จ้าว่าเขาเอิ้นดอกไม้อีหยัง จักว่าเขียอีหยัง อันสมัยตะกี้ที่ว่าเป็นยาพิษกำนี่นะ แต่เอาส่วนไม้ดอกทองอุไร ดีทุกคน ขอบคุณจ้า ได้แล้วเด้กับข้าวมื้อหน้าบ้าน เพราะว่ามันฮกหลายก็เลยมาจัดใหม่ ส่วนเนี้ย ปลูกไว้ให้หมด ให้มีครบทุกอย่าง เขาก็สิเกิดเอง ผู้ใดบ่เข้ามาก็ให้ดูย้อนหลังให้ยายนง ยายนงก็สิได้ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ทุกคน ผู้ใดบ่เข้ามาก็ให้ดูย้อนหลังให้ยายนง ยายนงก็สิได้ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ทุกคน ดีทุกคน ขอบคุณจ้า ครับ สวัสดีงามๆ เด้อ เพื่อนๆ ทุกคน ทั้งนอกและในต่างประเทศ ทุกท่านทุกนาม มือใหม่ใส่เด้อ เพื่อนๆ ทุกคน ลางเฮียกะใส่กะมัวซ้ำเด้อ รู้สึกฟังแล้ว นี่ก็เป็นผัก ผักกับลาบ ผักแจ่วฝานพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่มีไผเข้ามาก็ งามจริง สวยดี งามดี ครับ สวัสดีงามๆ เด้อ เพื่อนๆ ทุกคน ทั้งนอกและในต่างประเทศ ทุกท่านทุกนาม มือใหม่ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดี หน้าบ้านก็มีนกมีหยังเนาะพี่น้อง มีป่าไม้ สวยงาม <coughs> ทำต้มปลานิล บ่สู้บ่ได้ ถึงมื้อนี้บ่สำเร็จก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หาคอนเทนต์บ่หา สำหรับมื้อนี้ อากาศมันฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าว ว่าสิไปถ่ายเข้าสวนป่าก็บ่ไปอีก ก็เลยใส่เด้อ เพี้ยนๆ ทุกคน ลางเหียก็ใส่ก็มั่วซ้ำเด้อ รู้สึกฟังแล้วออกมากันอยู่นี่นะ เดี๋ยวนี้ยายนงก็ช่วงเรียนรู้ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนไป ลงจับหมากน้อย มะเฟือง ถ่ายบริเวณหน้าบ้านเด้อพี่น้อง เปิดนะ งามเก่ง ครับ แจต้นพริก ต้นบักยม ใบมะกรูด ใส่เด้อ เพี้ยนๆ ทุกคน ลางเหียก็ใส่ก็มั่วซ้ำเด้อ รู้สึกฟังแล้ว ใบหัวเสือ ดอกไม้สวนสม สมได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ทำต้มปลานิล ก่อน ก็เลยจะมากินตอนเย็น ใบหัวเสือ ดอกไม้สวนสม สมได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ใบหัวเสือ ดอกไม้สวนสม สมได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ถึงได้สำหรับมื้อนี้ อากาศมันฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าว ว่าสิไปถ่ายเข้าสวนป่าก็บ่ไปอีก ก็เลย เขาก็สิเกิดเอง ได้แล้วเด้ กับข้าวมื้อ มื้อนี้บรรยากาศคืออะไร แต่งามนี่นะ สิเป็นฮ่ม ยายน้องสิตัดต้นชมพู่ออกหน้าบ้านนะ เพราะว่ามันตาย คอนเทนต์ดีแด่บ่ดีแด่ เฮาก็เบิ่งให้กันอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนดู พี่น้องให้ลงคลิป เฮ็ดด้วยความสนุกสนาน บ่เฮ็ดเอาเงินเอาทองก็บ่มีปัญหาหยัง ผิดกฎผิดเกณฑ์ใส่เด้อ เพี้ยนๆ ทุกคน ลางเฮียก็ใส่ก็มั่วซ้ำเด้อ รู้สึกฟังแล้ว หน้าบ้าน เพราะว่ามันฮกหลายก็เลยมาจัดใหม่ คอนเทนต์ดีแด่บ่ดีแด่ เฮาก็เบิ่งให้กันอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนดู พี่น้องให้ลงคลิป ใบมะกรูด บ่สู้บ่ได้ ถึงมื้อนี้บ่สำเร็จก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หาคอนเทนต์บ่หาคอนเทนต์ดีแด่บ่ดีแด่ เฮาก็เบิ่งให้กันอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนดู พี่น้องให้ลงคลิป อากาศฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อน แดดมาแต่เช้าพุ้น นี่กองเฟียงเก่า กองเฟียงเก่าเก็บไว้ในราวดอนเดียว เอาเจาะเดียวซ้ำนี้นะ ขยายออกไปเรื่อย มันไปเองมันพี่น้อง โดยบ่ได้ปลูกยาก ไปเรื่อยๆ ของมัน อันบ่ฮกสิไปเรื่อยๆ แต่มันสิหัวใหญ่กว่าแดนิดหน่อย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นผัก ผักกับลาบ ผักแจ่วฝานพี่น้อง ให้เบิ่งหน้าบ้าน แดดฮ้อนพี่น้อง แดดฮ้อน แดดมาแต่เช้าพุ้น นี่กองเฟียงเก่า กองเฟียงเก่าเก็บ นี่ก็ดอก ดีทุกคน ขอบคุณจ้า นะ งามเก่ง ครับเจ๊ หน้าบ้านก็มีนกมีนั่นเนาะพี่น้อง มีป่าไม้ สวยงาม บ่สบายใจ